สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลที่รักทุกท่านครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์ ประจำวันพุธที่ 21 มกราคม กลางสัปดาห์ยังมีฟุตบอลถ้วยยุโรป UCL ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก รอบลีกเฟสนัดที่ 7 ให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันนะครับ หลังจากที่ ขับเคี่ยวกันไป 1 คืนแล้ว 1 แมตช์ ก็มี 9 คู่ด้วยกันเมื่อคืนวันอังคารนะครับ จะตัดสิน ทีมเข้ารอบ น็อกเอาท์แบบอัตโนมัติ 8 ทีมแน่ๆนะครับ แล้วก็เหลืออีก 16 ทีมก็จะต้องเล่นเพลย์ออฟกันนะครับ คืนวันพุธครับมี ทีมจากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเล่นอีก 2 คู่โดยตี 3ครับมีคู่โอลิมปิกมาร์กเซยครับเจอกับลิเวอร์พูล
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
มาร์กเซยทีม อันดับ 3 จากลีกเอิงของฝรั่งเศส มีอยู่ 9 คะแนนนะครับจากการเล่น 6 นัดที่ผ่านมานะครับชนะ 3 แพ้ 3 ส่วนลิเวอร์พูลของอาร์เนอ สล็อต ฤดูกาลที่แล้วรายการ UCL นี่จบรอบลีกเฟสเป็นอันดับ 1 เลยนะครับแต่ว่าก็ไปตกรอบน็อกเอาท์แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งทะลุไปเป็นแชมป์ก็ทีมจากลีกเอิงของฝรั่งเศสเหมือนกัน เวลานี้ 6 นัดลิเวอร์พูลมี 12 คะแนนชนะ 4 แพ้ 2 2 ทีมนี้ยังไม่มี ผลเสมอนะครับจาก 6 นัดที่ผ่านมา โดยมีสถิติเจอกันใน รายการนี้ย้อนหลังไปก็ ล่าสุด เมื่อ 18 ปีที่แล้วนะครับแต่ภาพรวม 5 นัดหลัง ลิเวอร์พูลชนะ 3 ส่วนมาร์กเซยชนะ 2 นะครับล่าสุดปี 2018 ลิเวอร์พูลเฉือนชนะ 1-0 เมื่อ 18 ปีที่แล้วนะครับเมื่อ 18 ปีที่แล้วก็โน่นนะครับปี 2008 ลิเวอร์พูลชนะ 1-0 ประตูชัยจากสตีเฟน เจอราร์ด นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เจอกันมาเกือบๆ 20 ปี ผลงานในลีกของ มาร์กเซยนะครับ 5 นัดหลังสุดนี้มี ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับรวมทั้ง ฟุตบอลถ้วยของฝรั่งเศสด้วย 2 นัดหลังนี่ ชนะ 2 นัดนะครับ ใน 2 นัดหลังของมาร์กเซย ส่วนลิเวอร์พูลแม้ว่าจะ ไม่แพ้มา 12 นัดนะครับแต่ว่าผลงานโดยรวมไม่ค่อยดีนะครับเสมอสักครึ่งหนึ่งเลยนะครับเสมอ 6 แล้วก็ชนะ 6 โดยนัดที่เสมอนี่ก็ เสมอกับทีมที่ถือว่าเป็นรองนะครับ อย่าง ล่าสุดเสมอกับเบอร์ลี่รองบวยนะครับย้อนหลังไป มีเสมอกับฟูลแลมเสมอกับลีดส์ นะครับก็ทำให้กระแสการปลดการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคืออาร์เนอร์สล็อตนั้นก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง ส่วนทางมาร์เซยที่คุมทีมโดยโค้ชอิตาเลียนนะครับเดชาบี้ก็ยังได้ลุ้น top 4 top 5 ของลีกเอิงอยู่นะครับ ความพร้อมของ ผู้เล่นทั้งสองทีม นะครับ ทางฝั่งของมาร์เซยจะไม่มีกองหลังอย่าง อาเกิร์ดนะครับไม่มีปาวา นะครับเบนจามินบาวาก็ยังเจ็บอยู่ส่วนคนอื่นๆ พร้อมนะครับแนวรุกก็จะมี เปียร์เอริกโอบาเมยองนะครับในวัย 36 ปีทำไปแล้ว 5 ประตูในลีกนะครับ แล้วก็ยังมี เมสันกรีนวูดอันนี้นี่เป็น ดาวเด่นดาวดังอดีตผู้เล่นของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำไปถึง 12 ประตูนะครับสำหรับกรีนวูด ส่วนลิเวอร์พูลอาจจะได้ซาร่ากลับมาจากเล่นทีมชาติให้อียิปต์ในแอฟคอนได้อันดับ 4 นะครับส่วนอิซักยังเจ็บอยู่ในแนวรุก ของหลังกับแบรดลีย์ที่เจ็บอยู่นอกนั้นพร้อมใช้งานนะครับเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ คลับบรูช ชนะไปก่อนแล้วซึ่งจะเป็นคู่แข่งเจอกับมาร์เซยในนัดสุดท้ายซึ่งมาร์เซยไปเยือน ถ้ามาร์เซยเกิดมีแต้มเดียวหรือไม่มีแต้มนัดนี้นี่จะต้องไปตัดสินกับคลับบรูชส่วนลิเวอร์พูลถ้าชนะนะครับถ้าชนะ โอกาสติด1ใน8นั้นเป็นไปได้สูงหรือว่าถ้ามี1แต้มก็ยังได้ลุ้นนัดสุดท้ายที่เจอกับทีมอย่างคาราบักในถิ่นนะครับลิเวอร์พูลครับมีแต้มแต่ว่าอาจจะไม่ชนะมองไปที่ผลเสมอเป็นไปได้มาร์เซยก็เล่นสุดกำลังเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาต้องไปตัดสินกับคลับบรูชในนัดสุดท้ายคู่นี้ผลออกหน้ากว้างเสมอกันครับ 0-0 หรือว่า 1-1
ที่เด็ดทุกแมตช์ @AD888
ทีมจากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอีกหนึ่งทีม ลงเล่นเป็น เจ้าถิ่นนะครับก็คือเชลซี อยู่ เวลานี้นะครับก็ได้เปลี่ยนผู้จัดการทีมใหม่คนใหม่นะครับเชลซี เวลานี้อยู่อันดับ 6 ในพรีเมียร์ลีกเจอกับทีมที่มาจากประเทศเล็กๆที่ นานๆครั้งหรือว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้เล่น ในรอบแบ่งกลุ่มก็คือปาฟอสจากไซปรัสนะครับแต่ก็ไม่ธรรมดานะครับผ่านไป 6 นัดนี่ปาฟอสมี 6 คะแนนชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 2 แพ้ไม่มากด้วยนะครับแต่ว่าหนักไปทางเสมอส่วนเชลซีของเลียมโรซิเนียที่เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมเป็นนัดที่ 2 นะครับต่อจากมาริสกาที่แยกทางไป มีอยู่ 10 คะแนนนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ยังต้องลุ้นเหมือนกันนะครับที่จะ เข้ารอบ โดยอัตโนมัติอย่างน้อยๆนี่ชนะนัดนี้แล้วก็ไปลุ้นนัดสุดท้ายที่ไปเยือนนาโปลีนัดนี้ชนะไว้ก่อนถ้าเชลซีชนะมี13คะแนนยังไงนี่ไม่หลุด16ทีมแน่ๆนะครับ16หรือว่า24ทีมยังไงก็ไม่หลุด นะครับแต่ว่าถ้าดีควรติด ถ้าไม่ติด1ใน8ก็ควรติด1ใน16หรือว่า9ถึง16อันดับนะครับ ก็จะได้เล่น ในรอบเพลย์ออฟเป็นเจ้าถิ่น ส่วนปาฟอสสถานการณ์เวลานี้6คะแนน นัดนี้เยือนเชลซีโอกาสมีแต้มก็ยากแล้วนัดสุดท้ายแม้ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นเจอกับสลาเวียปรากก็ถือว่ายังเป็นรองนะครับ ก็เต็มที่ลุ้นให้ติดอันดับ24ไม่เกิน24ก็ยังลุ้นต่อได้ไปต่อในรอบเพลย์ออฟแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสถิติไม่เคยเจอกันนะครับในเกมยุโรป โดยที่ ภาพรวมของผลงานเชลซีก่อนที่จะ ได้ผู้จัดการทีมใหม่คือเลียมโรซิเนีย ก็5นัดหลังนะครับ FA คัพนี่เข้ารอบนะครับ ถล่มชาลตัน 5-1 แล้วก็ใน คาราบาวคัพรอบรองนัดแรกนี่แพ้ อาร์เซนอลไป 2-3 ยังได้แก้ตัวในต้นเดือนกุมภาพันธ์นัดที่2ถ้าชนะมากกว่าก็จะได้ไปเวมบลีย์ได้เข้าชิงคาราบาวครับส่วนพรีเมียร์ลีกล่าสุดนี่เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 นะครับ ขณะที่ปาฟอส เล่นอยู่ในลีกไซปรัส5นัดหลังสุดนี่ชนะ3แพ้2นะครับรวมทั้งฟุตบอลถ้วยด้วยคือในลีกของไซปรัสนี่ชนะ2แพ้2แล้วก็ชนะในฟุตบอลถ้วยนะครับ เชลซีก็มีผู้เล่นที่ถือว่า ชื่อชั้นเหนือกว่ามากมายนะครับแล้วตัวหลักๆก็ถือว่าอยู่กันครบแนวรุกนะครับ ทั้งเลียมดีแลบ มีกานาโช รวมทั้ง เจ้าเปโดรแล้วก็ เปโดรเนโตนะครับตรงกลาง ก็มีโคพาลเมอร์ลาเวียยังเจ็บอยู่นะครับเอโซเฟรนเดสไคเซโด ก็น่าจะประจำการกองหลังก็มี พร้อมเลยครับกองหลังว่าไปแล้วพร้อมส่วนไซปรัสนะครับตัวแทนจากไซปรัสคือปาฟอสนี่มีนักเตะที่คุ้นชื่อคุ้นหูแล้วก็อดีตก็เคยเล่นกับเชลซีคือดาวิดลุยส์นะครับ อดีตทีมชาติบราซิลวัย38ปีแต่น่าเสียดายเจ็บครับมีปัญหาบาดเจ็บเลยลงเล่นไม่ได้ส่วนคนอื่นๆนั้นดูแล้ว ชื่อชั้นนั้นเป็นรอง ตลอดนะครับเป็นรองทางฝั่งของเจ้าถิ่นแน่นอนนะครับ โดยที่ทาง เลียมโรซิเนียจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับมีดีลับหน้าเป้ากานาโชเอนโซเฟรนเดสและเอสเตวาลส่วนปาฟอสนั้นมีโค้ชเป็นสเปนนะครับเป็นอัลแบร์เซราเดส หน้าเป้าก็คือ นักเตะ คองโกนะครับ เป็นบาซูอามิน่า นะครับก็น่าจะ ทำอะไรหรือว่ากดดันกองหลังแนวรับของเชลซีไม่ได้มองไปแล้วเชลซี3คะแนนอยู่ที่ว่าจะชนะมากหรือชนะน้อย2ประตูหน้ามีนะครับแล้วก็ลุ้นอาจจะถึงทะลุไปถึง3ประตู ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ